ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันนะครับกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.รัชภูมิสมสมัยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ภูมิใหม่นะครับ ในวันนี้นะครับผมขออนุญาตพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านได้มาแลกเปลี่ยนไอเดียในเกี่ยวกับ การทำ worksheet ดีๆที่เว็บไซต์ Pinterest นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเกี่ยวกับไอเดีย หลากหลายประเภทมากนะครับ โดยเฉพาะ worksheet หรือว่าใบงานต่างๆ ใบกิจกรรมต่างๆนะครับ วันนี้เราลองมาเรียนรู้กันว่าวิธีการใช้นั้น มีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูครับ ทุกท่านก็เข้าไปที่ Google ก่อนนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Google ก่อนเลย ครับ แล้วเราก็ค้นหา คำว่า Pinterest นะครับ นะครับ P I N T E R E S T นะครับครูก็กดคลิกเข้าไป ก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับ Pinterest นะครับ ซึ่งเมื่อครูครูได้เข้าไปแล้วเนี่ย ครั้งแรกเขาจะให้เราล็อกอินก่อนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถล็อกอินได้ทั้งจาก Facebook ก็ได้ หรือจาก Gmail ก็ได้นะครับ สามารถล็อกอินได้หมดเลย หลักๆของมันนะครับครูครับ Pinterest นะครับจะเป็นการแชร์ไอเดียที่เกี่ยว กับการทำเป็นรูปภาพต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ดังหน้าจอผมจะเห็นนะว่ามันมีอะไรหลากหลายมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทางการศึกษาอย่างนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การ เลือก คำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆนี่ครับ reading map นี่การอ่านคำ แผนที่นะครับ ซึ่งวิธีในการทำนั้นก็ง่ายๆนะครับครูครับ ก็คือสมมุติเราชอบใบงานอันนี้หรือ worksheet อันนี้ ครูก็แค่คลิกขวาไปนะครับ คลิกขวาไปแล้วก็ save image ไว้นะครับ สมมติเราก็เลือกที่เก็บไว้ แล้วเลือก save นะครับ ตัวอย่างของผมเนี่ยเอาไปไว้ที่หน้าจอนะครับ พอเราเซฟเสร็จไฟล์รูปภาพนี้มันก็จะขึ้นมาที่เราเซฟตรงนี้ เวลาเราสั่งปริ้นนะครับ ก็สั่งปริ้นแบบปกติทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเราสามารถ จะให้มันเต็มจอก็ได้ หรือว่าแนวตั้งแนวนอนยังไงก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่ที่ครูสะดวกใจตรงนี้นะครับเนาะแต่คราวนี้ ในการที่เราเข้ามาในเว็บของ Pinterest เสร็จแล้ว มันมีเยอะมากครับครูครับ เราก็อาจจะต้องค้นหาคำต่างๆ อย่างของผมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ผมอยากหาใบงานคณิตศาสตร์นะครับ ตรงนี้ Math แนะนำให้เสิร์ชเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะได้ คำภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะหลากหลายมากนะครับ ผมขออนุญาตยกไปที่ Math for Kids นะครับ ก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยครับครูครับ อาจจะเป็นระดับอนุบาลไหมนะครับเขาจะเลือกแยกให้เราหมดเลยถ้าเป็นอนุบาลเอาแบบไหนล่ะ แบบตัวเลขเหรอครับนี่มันก็จะมีให้เราเยอะแยะนะครับ หรือถ้าเราอยากจะเป็น worksheet นะครับนี่ worksheet ก็คือใบงานหรือใบกิจกรรมต่างๆนะครับ มีหลากหลายมากครับครูครับ เป็นเว็บไซต์ที่ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ตรงนี้ว่าสามารถจะทำเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำใบงานของเราได้ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเป็นการให้นักเรียนได้คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าใบงานส่วนใหญ่ที่ที่ปรากฏใน Pinterest เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้ครับครับ greater than less than equal to ก็คือมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ถ้านักเรียนได้เห็นใบงานในลักษณะแบบนี้ เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ทำนะครับเนาะและในขณะเดียวกันคุณครูก็ได้ฝึกภาษาว่าถ้ามากกว่าคือภาษาอังกฤษใช้คำว่า greater than นะครับ ถ้าเท่ากับก็คือใช้ is equal to ถ้าเป็นน้อยกว่าก็ is less than เป็นต้นนะครับเนาะพอเราเข้าไปนะครับเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างเพิ่มเติมที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับใบงานที่เรากำลังเลือกนะครับ ซึ่งครูอาจจะถ้าเห็นอันนี้เราชอบเนาะครับ เราก็อาจจะกดบันทึกไว้ได้นะครับ บันทึกไว้ ซึ่งการบันทึกเนี่ยความหมายของมันก็คือจะเก็บลักษณะอันนี้ไว้ในในของเราเองนะครับ อย่างนี้ครับ คือไอเดียที่เราชอบเนี่ยเราก็บันทึกไว้ ถ้าเทียบกับอินเทอร์เน็ตก็เหมือนว่าเราไป add favorite ไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะลองลองดูอันอื่นนะครับ เราก็กด back ไปนะครับอย่างผมอ่าเราลองเปลี่ยนมาเป็นวิทยาศาสตร์บ้าง science นะครับ S C I E N C E Science for Kids ลักษณะมันก็จะขึ้นมาอย่างเช่นอันนี้ครับ วัฏจักรของน้ำเนี่ยนะครับ ก็เช่นกันนะครับ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเลือก Sound เนี่ยเสียงนะครับ ตรงนี้หรืออะไรอีกครับยกตัวอย่างนี่อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับ ใช้นิ้วแทนห้าลบสองเท่ากับอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ นอกจากนั้นนะครับ สมมุติเราเราค้นหาเอาง่ายๆก่อนเลย เช่น Thailand อย่างนี้นะครับ Thailand อันนี้ผมค้น ก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ เราอยากเป็นเป็นแผนที่เหรอเราก็จะเลือกขึ้นมาเป็นแผนที่ เป็น wallpaper หรือเป็นไอคอนนี่นะครับ ซึ่งผมมองว่าเว็บ Pinterest ณ เวลาเนี้ยเหมาะกับการจัดการเรียนการสอนในลักษณะออนไลน์นะครับ เพราะว่าจะให้เด็ก มาทำแต่ เรียนออนไลน์มีมาตรฐานมีตัวชี้วัดอย่างเดียวเนี่ยผมเกรงว่าเด็กอาจจะเบื่อนะครับเราก็อาจจะประยุกต์ใช้เว็บนี้ในการทำใบงานให้เด็กได้ได้ผ่อนคลายบ้างนะครับเราลองมาดูที่อินโฟกราฟิกอย่างประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็อาจจะส่ง ภาพนี้เข้ากับกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ลองถามไอเดียเด็กว่า นักเรียนเห็นอะไรบ้างในแผนที่ตรงนี้นะครับแผนที่ประเทศไทยต่างๆนะครับ หรือถ้าจะเป็น อย่างอื่นได้ไหมเราลองดูนะครับ อย่างของผมตอนนี้นะครับผมลองให้ลูกชายผม ได้ได้ฝึกทำแผนที่นะครับ เราก็ใช้คำว่า map ก่อนเลยนะครับเนาะ map เสร็จแล้วก็กด enter ครับ มันก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ map Thailand เป็นยังไงนะครับ Thailand Map Worksheet อ่ะถ้าเราพิมพ์ให้มันชัดเจนขึ้น S H E E T กด enter นะครับลักษณะก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ก็อาจจะให้นักเรียนได้ ได้อะไรดีครับตรงนี้ นะครับ ลักษณะธงของภูมิภาคอาเซียนของเราเป็นต้นแบบนี้นะครับพอเราคลิกอันเนี้ยมันก็จะขึ้นมาในลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ เด็กก็จะได้เรียนรู้ภาพที่แบบ เอออันนี้คือประเทศไทยนะอันนี้คือประเทศในแถบ อาเซียนของเรานะตรงนี้นะครับเนาะ ลองดูนะครับคุณครูครับ ลองเสิร์ชหาคำที่เราคิดว่าเราจะเอาไปใช้สอนนักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างอีกสักอันนะครับอันนี้ ที่ผมโหลดมาไว้นะครับเพื่อเอามาไว้ใช้กับกับลูกชายผมในช่วง Learn from Home นะครับ อันนี้ตัวอย่างใบงานนะครับเนาะที่ผมโหลดเก็บไว้ ยกตัวอย่างนะครับเช่น การอ่านผมให้ลูกชายผมลองเล่นเกี่ยวกับ แผนที่นะครับแผนที่การอ่านแผนที่ นี่ครับ ก็คือจากได้จากเว็บ Pinterest นะครับ เช่นไดโนเสาร์นะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราผมซูมใหญ่หน่อย ไดโนเสาร์ ลูกชายผมก็จะได้เรียนรู้เรื่องการอ่านกราฟแนวตั้งแนวนอนก็คือ ซี ห้า หรือเราให้ดูตัวอย่างก่อน where is the treasure treasure คือหีบสมบัติตรงนี้นะครับ ก็คืออยู่ในช่องของ E กับ เลขสี่ตรงนี้ หนึ่งก็คือเด็กจะได้เรียนรู้คำศัพท์ ก่อนนะครับสองก็คือการอ่าน แผนที่อ่านพิกัดต่างๆนะครับตรงนี้ หรืออีกอันหนึ่งที่ผมเอามาใช้กับลูกชายผมคือเรื่องของ Solar System นะครับหรือระบบสุริยะนี่ครับ ก็เป็นการฝึก ภาษาอังกฤษพื้นฐานก่อนว่าแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะครับ หรืออีกอันนึงนะครับนี่ครับแผนที่ประเทศไทยที่เขาไปประยุกต์ใช้ ก็คือหาทางเข้าหาทางออก เด็กก็จะได้เรียนรู้ว่าถ้าเราเข้าทางภาคใต้ไหลมา มันก็จะผ่านภาคกลาง ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือก็เป็นการเรียนรู้ ภูมิประเทศของประเทศไทยในลักษณะของกึ่งกึ่งการเล่นเกม นะครับ ก็ขอ ฝากไว้นะครับเว็บ Pinterest นะครับ ตรงนี้ซึ่ง ก็ถามว่าฟรีไหมก็ฟรีนะครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาที่ครูเราเอาไปใช้นะก็ขอให้อ้างอิงนิดนึงนะครับ เพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจให้กับคนที่เขาได้เอามาแชร์นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ คลิปของผมก็นำเสนอง่ายๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ การหา worksheet ดีๆนะครับ เพื่อให้เด็กที่เรารับผิดชอบในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย ได้มี กิจกรรมผ่อนคลายบ้างนะครับ ว่า เออหลังจากเรียนแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีใบงานง่ายๆ ส่งให้เด็กทาง Facebook ทาง ไลน์ เพื่อให้เด็กได้ได้ผ่อนคลายนะครับเนาะซึ่งผมเชื่อว่า เด็กส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เคยเห็นใบงานในลักษณะดังกล่าวนะครับ อาจจะเป็นใบงานที่เราคุ้นเคยจากหลังแบบฝึกหัดหรือว่าจาก Google แต่ถ้าเราเอา ไอเดียเข้าไปประยุกต์ใช้กับ Worksheet ผมเชื่อเลยว่าเด็กจะมีความสนใจใน ในงานที่มอบหมายดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เด็กได้ได้มองเห็นว่าการสื่อสารด้วยภาพ หรือที่เขาเรียกว่าอินโฟกราฟิกเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเยอะขึ้น เมื่อนักเรียนเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยครูอาจจะโยนโจทย์ต่อไปว่าถ้าเป็นเราล่ะ เราจะออกแบบใบงานอย่างนี้อย่างไรได้บ้างนะครับ ก็ขอ ฝากนะครับเว็บไซต์นี้นะครับ pinterest dot com นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่ร่วมรับฟังคลิปสั้นๆในวันนี้นะครับ ก็ ขอรบกวนครูกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นิดนึงครับตอนนี้มีคนติดตามและอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับ เทคนิคดีๆในการจัดการเรียนการสอนในช่วงของ Learn from Home นะครับ ทั้งเรื่องของการวัดผลในชั้นเรียน การวิจัยในชั้นเรียนนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับศน.ภูมิสมสมัย ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม เอ ไอ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ